ในวาระโอกาส ที่จะเข้าสู่ ปีใหม่ 2569 อีกไม่กี่วันนี้ ก็ขออำนาจ คุณงามความดีของทุกคนทุกท่าน ประกอบกับอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอันได้แก่พระพุทธเจ้า ซึ่งมีองค์หลวงพ่อโตเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า อำนาจของพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและ อำนาจแห่งความประพฤติปฏิบัติดีของพระสงฆ์ ได้ส่งผลดลบันดาลให้ทุกท่าน จงได้ประสบแต่ความสุข ความสำเร็จในชีวิต ประสบสุขสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล ขอความสมบูรณ์ผลผลจงมีแก่ผู้ที่ได้ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกประการ สาธุ